พิธีวางศิลาฤกษ์อาคารยอนบัพติสต์เดอลาซาล สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ได้กล่าวในสารวันสันติภาพสากล 1 มกราคม คริสตศักราช 2022 การเสวนาระหว่างชนรุ่นต่างๆ การศึกษาและการทำงาน เป็นเครื่องมือสำหรับการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างกระบวนทัศน์วัฒนธรรมใหม่ ผ่านข้อตกลงระดับโลก ด้านการศึกษาสำหรับคนรุ่นต่อไปในอนาคต ข้อตกลงที่ให้คำมั่นต่อครอบครัว ชุมชน โรงเรียน มหาวิทยาลัย สถาบันศาสนา รัฐบาล และครอบครัวมนุษยชาติทั้งหมด ถึงการอบรมบ่มเพาะทั้งชายและหญิง ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ ข้อตกลงที่สามารถส่งเสริมการศึกษาสู่นิเวศวิทยาเชิงบูรณาการ โดยมีต้นแบบจากวัฒนธรรมแห่งสันติภาพ การพัฒนา และความยั่งยืน ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ความเป็นพี่น้องกัน และพันธสัญญาระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม โอกาสครบรอบ 70 ปี คณะลาซาลในประเทศไทย คริสตศักราช 1951 ถึง 2021 ภารดากล้องชัยเผือก เจ้าคณะลาซาลแห่งประเทศไทย ได้ตอบรับคำเชิญ มาเปิดโรงเรียนลาซาลแม่ฮ่องสอน ที่วัดนักบุญเปโตรขุนแม่ลา โดยมีพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารยอนบัพติสต์เดอลาซาล วันที่ 18 มกราคม คริสตศักราช 2565
ที่นี่คือลาซาน เลือดดำแดงอันเข้มข้นจงตระหนัก ดำรงรักยึดมั่นในศักดิ์ศรี
ผมภราดากล้องชัยเผือกนะครับ ประธานมูลนิธิลาซาน และก็เป็นเจ้าคณะลาซานในปัจจุบันนะครับ สาเหตุที่ขึ้นมาเปิดโรงเรียนลาซานแม่ฮ่องสอน เนื่องจากว่าได้รับการ เชิญจากพระคุณเจ้าวีระอภรรัตน์นะครับ ท่านมีความประสงค์อยากจะเปิดโรงเรียนมัธยมให้กับเด็กๆที่อยู่บริเวณนี้ จึงได้เชิญคณะนักบวช เข้ามาเปิดโรงเรียนที่นี่ คณะลาซาน เข้ามาสำรวจมาดูแล้วเห็นว่า เด็กๆเหล่านี้ควรจะได้รับการศึกษาที่ดีที่มีคุณภาพ จึงตัดสินใจตอบรับคำเชื้อเชิญของพระคุณเจ้าวีระ และก็ ในวันนี้เราก็ทำการวางศิลาฤกษ์เพื่อที่จะเริ่มโครงการของโรงเรียนลาซานแม่ฮ่องสอนในอันดับต่อไป โอกาสนี้ขอขอบคุณพระคุณเจ้าวีระเป็นอย่างสูงที่เชื้อเชิญคณะลาซานมาที่นี่ขอบคุณครับ
ครับ แรกเริ่ม ก่อนที่ จะทำการ ดำเนินการ ในการสร้างโรงเรียน แห่งนี้ประวัติความเป็นมาเป็นความต้องการของชาวบ้าน ที่ ต้องการให้ มีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคาทอลิก โรงเรียนการกุศล สำหรับ คนยากคนจน ที่ อยู่ใน บริเวณ ละแวกนี้นะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ ความฝันก็ค่อยๆ ใกล้เข้ามาทุกทีก็ได้ ดำเนินการมา จะ5 ปีเลยทีเดียวเนาะ
ก็รู้สึกมีความยินดีเป็นพิเศษ และเป็นครั้งแรกที่ขึ้นมาที่ขุนแม่ลา มาทำหน้าที่แทนพระคุณเจ้าวีระซึ่งติดภารกิจ นะครับ ความรู้สึก ที่มาทำพิธีในวันนี้ประการแรกก็คือขอบคุณพระที่พระพรที่พระองค์ประทานให้อย่างต่อเนื่องและเป็นพิเศษสำหรับ ที่ขุนแม่ลา ที่คณะภราดา ลาซานแห่งประเทศไทยมาเปิดที่แม่ฮ่องสอนณสถานที่แห่งนี้ก็รู้สึก ภูมิใจในสังคมเชียงใหม่และภูมิใจในสถานที่ ชุมชนหมู่บ้านแห่งนี้จะได้บังเกิดผลตามพระพรที่พระได้ทรงหว่านเอาไว้ เราจะได้ทำให้เกิดผลเราเป็นเครื่องมือที่ดีที่จะนำพระพร เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจานั้นมาเกิดผลณสถานที่แห่งนี้โรงเรียนลาซานขุนแม่ลาแม่ฮ่องสอนครับผม
ครับผมคุณพ่อไพศาลเต็มอรุณรุ้ง หัวหน้าฝ่าย การศึกษาของสังฆมณฑลเชียงใหม่ รู้สึก มีความสุขที่ศาสนาจักรท้องถิ่น ในความฝันของพระคุณเจ้า ได้เริ่มต้นในวันนี้ผ่านทางการวางศิลาฤกษ์ เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงนำทางให้พระศาสนาจักรในท้องถิ่นแห่งนี้ภายใต้ประมุขของพระสังฆมณฑลเชียงใหม่ พระคุณเจ้าได้มอบหมายให้ผมได้ทำหน้าที่ ประสานงานและก็ดำเนินการ วันนี้ทุกอย่างเริ่มจาก พระเจ้าดำเนินไปและหวังว่าทุกอย่างจะ เกิดผลในพระเจ้าและสำเร็จที่พระองค์ศาสนาจักรท้องถิ่นแห่งนี้ต้องการ การเจริญเติบโตก้าวหน้าผ่านทางการให้การศึกษาและอบรมความเชื่อสำหรับเด็กและเยาวชน เพื่อจะได้เป็นรากฐานให้กับ สังฆมณฑลเชียงใหม่ต่อไป และเราเชื่อมั่นว่าเด็กๆและเยาวชนทั้งหลายผ่านทางการให้การอบรมและการศึกษาของคณะลาซานจะช่วยให้เด็กได้พบความศักดิ์สิทธิ์ได้เติบโตก้าวหน้าและเป็นผู้นำที่ดีในอนาคตและรับใช้พระศาสนาจักรและก็ ท้องถิ่นแห่งนี้ให้เติบโตก้าวหน้าต่อไป
ครับ จากที่ได้ข่าวดีจากพระสังฆราชสังฆมณฑลเชียงใหม่นะครับเนาะความใฝ่ฝันของ สังฆราชกับ ร่วมกับชาวบ้าน ตำบลขุนแม่น้อยนะครับ อยากได้ โรงเรียน คาทอลิกสงเคราะห์นะครับ ความรู้สึกผมก็ดีใจนะครับว่าจะเป็นโรงเรียนเอกชนคาทอลิก สงเคราะห์นั้น ก็จะสร้างให้กับ เด็กบนดอยยากจนนะครับ มีการศึกษาขั้นพื้นฐาน มัธยมต้นมัธยมปลายให้เท่าเทียมกับกลุ่มข้างล่างนะครับ
นายพินันตราศักดิ์ชลลัย ผมเองก็รู้สึกดีใจและชาวบ้านก็ รู้สึกดีใจนะครับที่จะได้มีโรงเรียนมัธยม ตอนต้นและปลายนะครับชาวบ้านก็พร้อมที่จะสนับสนุน โรงเรียนนะครับ
พอคิดถึงภราดาวิกตอร์กิลมุนโยสชาวสเปนคณะลาซานนะครับที่ได้มาดูพื้นที่ ในสมัยแรกๆเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ขอบคุณคณะภราดาลาซานแห่งประเทศไทยที่สานฝันของพวกเรา เพื่อช่วยเหลือให้บรรดาเด็กๆและเยาวชนในท้องถิ่นในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้มีโอกาสได้การศึกษา ความร่วมมือของภราดาคณะลาซาน แห่งประเทศไทยกับสังฆมณฑลเชียงใหม่กับบรรดาชาวบ้านและก็องค์กรบริหารส่วนจันบนนะครับช่วยสานฝันของเราให้เป็นจริงขึ้นเพื่อ เยาวชนไทย จะได้มีการศึกษาที่มีคุณภาพมีคุณธรรมที่เป็นปัจจุบันและเป็นอนาคตที่ดีของชาติและของชุมชนที่ดีของเราสืบไปขอขอบพระคุณและขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
นำชีวิตเจิดจรัสสู่คุณความดี สามัคคีรวมชีวิตรวมเป็นลาซานลาซาน